สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท DC Consultant เสนอ
โทษโทษโทษ
น้องปอฝากรับออเดอร์
ฝากรับออเดอร์ด้วย
โต๊ะ VIP ข้างนอกค่ะ
ข้างนอกนะจ๊ะข้างนอกจ้ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะจ๋า
เธอ ลูกค้าร้านเธอเยอะจังเลยเนาะยุ่งอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าอากาศดีคนจะเยอะค่ะ
อ๋อเพราะพี่นุ่น
จ๋า
ร้านพี่นุ่นนี่พี่นุ่นออกแบบเองหมดเลยหรือเปล่า
ทำกับเพื่อนสองคนค่ะ
จริงเหรอไอการเอา
ก็เนี้ยอย่างแบบโคมไฟทำเองเอาตู้คอนเทนเนอร์มาดูว่าเราจะเจาะวางอะไรยังไง
คือว่าบาทไม่ให้กระเด็นสลึงไม่ให้กระเด็นไปที่อื่นเลยเหรอ
กูแม่เอาค่าแบบค่าก่อสร้างนุ่นกับเพื่อนแบบลงเสาเอกกันเองค่ะทำพิธีทางพราหมณ์กันเอง
โอ้ ทำเอง
ทำเองเปลือง
เอาสวัสดี
จะขออนุญาตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ทำดีที่พ่อทำวันนี้นะคะผีแพงนางมาทำสลัดทำพาสต้าอร่อยอร่อยบาทไม่ให้กระเด็นสลึงไม่ให้กระเด็นนะคะอย่างมีความสุขเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกับนุ่นในช่วงหน้านะคะถึงทำดีที่พ่อทำรักพ่อภาคปฏิบัติแบบศิรพันธ์
ค่ะถ้าเรามีแล้วเราแบ่งปันให้คนอื่นเราไม่ลืมว่าเขายังมีอยู่ในสังคมอะค่ะ
จะปูขนาดไหนเนาะ
มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำให้กับคนคนหนึ่งในฐานะแบบเป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ขอเชิญร่วมงานรวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี พบกับกิจกรรมและบูธทำดีที่พ่อทำจากศิลปินดาราหลากหลาย ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีให้กึกก้องในหัวใจ นัดรวมพลวันเสาร์ที่ 1 ธันวาคมนี้ เวลา 16 นาฬิกา ณ สวนอัมพร บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ
ดุลของพี่นุ่นน่ะการทำอาหารเองร้านอาหารเองพูดจริงๆแล้วมันก็เหนื่อยนะ
ค่ะ
แต่ก็มีความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่พี่ยึดถือก็คือความพอเพียงและยังมีราชธรรมข้อไหนในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่น้องรู้สึกว่าประทับใจและอยากจะทำ
ประทับใจและอยากจะทำเหรอคะจริงๆอยากจะ เป็นหนึ่งในผู้ที่ เดินตามเส้นทางในโครงการพระราชดำริ
มีตั้งหลายโครงการเลยพี่นุ่น
เยอะมาก
ใช่
ต้องบอกว่านุ่นโตที่ลำปางค่ะแล้วคุณพ่อนุ่นก็รับราชการทหาร
อือฮึ ค่ะ
เวลาบางทีมีโครงการที่พระองค์ท่านต้องเสด็จเข้าป่าอะไรเงี้ยเราเป็นเด็กอะแล้วอยู่ในค่ายทหารคุณพ่อแต่งชุดแบบเหมือนต้องออกพื้นที่เราก็พ่อป่าไปไหนอะใช่แต่
ค่ะ ตามเสด็จเหรอ แล้วถามพ่อไหมคะว่าวันนี้ไปทำอะไร
ก็ถามว่าเป็นไงบ้างพ่อบอกโอ้เหนื่อยร้อนขนาดคุณพ่อเราใช่
เหนื่อยร้อนพ่อเป็นทหารหาร
ใช่
พ่อเป็นทหารหาร
ว่าเป็นคนหรือเปล่าล่ะก็เป็นคนแต่เราแค่รู้สึกว่าขนาดพ่อซึ่งฝึกร่างกายเพื่
เพื่อการนี้เพื่อการรบ
อการรบแข็งแรงและอดทนบึกบึนเหนื่อยและร้อนก็ยังบ่นแล้วพระองค์ท่านล่ะ
งานที่นุ่นทำแล้วรู้สึกภาคภูมิใจ
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถวายท่านอย่างเงี้ย
นุ่นทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ร้านสลัดแต่ว่าธุรกิจอันนี้นุ่นภูมิใจมากคือ
ค่ะ
มันเป็นเหมือน social enterprise ค่ะนุ่นไปที่บ่อเกลือ
ค่ะ
แล้วก็ไปรู้ว่าเกลือที่นู่นน่ะดี ก็เลยคิดว่าเราเอาความที่เราชอบงานครีเอทีฟงานดีไซน์ไปจับกับพวกนี้แล้วพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ขายแล้วรายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะ return กลับไปสร้างกองทุนให้ชุมชน
ที่นู่นบ่อเกลือ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ตั้งใจว่ามันจะไม่ใช่แค่ชุมชนเดียวที่เราจะไป
เขาจะได้ต่อยอดเป็นรายได้ของเขาเรื่อยไป
ค่ะ ค่ะ
และสร้างผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
ว้ายดีดีดี
อันนี้คือแบบคือหนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่อยากแบบไปซื้อปลาให้เขาแต่อยากไปสอนเขาเลี้ยงปลาสอนเขาแบบจับปลาอะไร
นุ่นจ๋าคุณอาถามพี่นุ่นอย่างหนึ่งว่า พระบรมฉายาลักษณ์ในดวงใจของพี่นุ่นคือพระบรมฉายาลักษณ์รูปไหน
ร่วมทำความดีโดย อิชิตันกรีนที Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
บรมฉายาลักษณ์ในดวงใจของพี่นุ่นคือพระบรมฉายาลักษณ์รูปไหน
เป็นรูปที่นึกว่าน้อยคนจะเห็นแต่เราโชคดีที่แบบได้ไปในสถานที่จริงๆแล้วก็คนในพื้นที่คือแบบ เนี่ยเขาเก็บไว้เป็นภาพเก่ามากเป็นภาพที่พระองค์ท่านทรงแบบ เหมือนเดินผ่าน ลำน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่ท่านแบบเสด็จอาจจะไม่เคยเห็นในทีวีด้วยซ้ำเราก็ไม่เคยแต่เราเห็นแบบ ฮะ
รูปนี้กับห้วยนี้
ใช่แล้วเราเทียบกันจะ
ได้มาดูแล้วพื้นที่จริงว่าโอ้โหท่านเสด็จเลยอ้ย่างนี้เหรอ
โอ แล้วตอนที่นุ่นไปเนี่ยคือเขาได้ปรับสภาพพื้นที่แล้ว
นี่ขนาดปรับแล้ว
ปรับแล้วเรารู้สึกลำบากแต่ตอนนั้นคือไม่ได้ปรับอะไรเลยแล้วทุกคนต้องนั่งกับพื้นนะคะแล้วพระองค์ท่านก็ทรงแบบนั่งด้วยแล้วโอ้ ประทับใจมาก
ถามพี่นุ่นอีกหนึ่งอย่างนะจ๊ะว่าถ้าเกิดว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตของพี่นุ่นได้มีโอกาสเข้าเฝ้าชื่นชมพระบารมีได้กราบพระบาทมีอะไรอยากกราบบังคมทูลพระองค์ท่าน
หนูจะสืบสานงานที่พระองค์ท่านทำค่ะ
จะบอกท่านอย่างนี้เนาะ
โอ้ยขึ้น
<laughs> อยากจะสืบสานก็อยากจะทำจริงด้วย
ใช่ใช่
อ่ะแล้ววันนี้ในฐานะประสบนิกรได้เห็นแบบอย่างได้มีท่านเป็นไอดอลแล้วเราออกมาเป็นไอดู มีอะไรอยากจะบอกให้กับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆของนุ่นในเรื่องของการรักพ่อภาคปฏิบัติเชิญชวน
การที่เราเผื่อแผ่ถ้าเรามีแล้วเราแบ่งปันให้คนอื่นเราไม่ลืมว่าเขายังมีอยู่ในสังคมอะค่ะ มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าการที่ใครสักคนหนึ่งที่เขาสู่เขาต้อยต่ำเขาถูกทอดทิ้งแล้วมันมีคนแบบ เธอฉันอยู่ข้างๆนะมันค
ใจจะฟูขนาดไหืนเนาะ
อสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำให้กับคนคนหนึ่งในฐานะแบบเป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณนุ่นมากๆนะเลี้ยงสลัดให้สุขภาพกายแข็งแรงสลัดจะมากินทำยังไง
มายังไงเหรอคะอยู่ระหว่างพุทธมณฑลสาย3กับสาย4ค่ะเส้นเลียบคลองทวีวัฒนาฝั่งมหาวิทยาลัยมหิดล
กินสลัดก็สุขภาพกายแข็งแรงได้คุยก็สุขภาพใจแข็งแรงก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนี่ไงเสื้อที่กำลังอินมากๆทำดีที่พ่อทำ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนุ่นมากนะจ๊ะเดี๋ยวคุณอาไปทานสลัดต่อค่ะหมดเวลาของทำดีที่พ่อทำไปแล้วเราสองคนลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
DC ชื่นชมทุกความดีครับ